Let me.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมออโต้เอง วันนี้นะครับเราจะมา cast เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Ninja Master นะครับ อันนี้ก็จะมีความวิเศษอย่างหนึ่งนะครับ คือกระโดดได้สองครั้งติดกัน มีดาบให้เลือกมากมาย ตอนนี้ผมก็เป็นสายแดงแล้วนะครับ ส่วนตับสายที่ต่ำสุดก็เป็นสายขาวนะครับ เป็นดะ นินจา มันจะมีแบบอย่างอื่นที่ เป็นนินจาเหมือนกันนะครับ นั่นคือนินจาเลเจนด์ อันนี้อาจจะหลุดบ่อยหน่อยนะครับ นี่ ผมเล่นกับน้องมาหลาย วันแล้ว นี่ยา อันนี้ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ นี่เลเวลสามเอ็ดแล้ว อืม โอ้ อันนี้ต้องใช้ เยอะมาก เงินทอง เยอะมากเลย ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เอาไป sell ก่อนดีกว่า แบบนี้จะไม่มีกระเป๋าเหมือน พวก ซิมูเลเตอร์นะครับ เกมนี้น่ารักมากนะครับ แล้วก็ยากด้วยเช่นกัน ว่าแต่ เงินทองนี่เก็บได้จากไหนเนี่ย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ ไม่รู้ด้วยแหละ อืม ส่วนพื้นที่นี้มันก็ต้องใช้ สี่พัน กว่า บาทเลยนะครับเนี่ย แล้วนินจา ในแมปนี้มันก็ตีแรงมากๆด้วยนะครับ จะมีนินจาเลเจนด์ด้วยนะครับ ถ้า ผมมีเวลาผมก็จะ cast ด้วยนะครับ นี่อ่ะอาฮ่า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  อาฮ่าอาฮ่าอาฮ่า โอ้ย เลือดเหลือขีดเดียวแล้ว ทำยังไงดีไป save ก่อนดีกว่า อืม แบบนี้ ผมก็เล่นกับน้องเหมือนกันนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็จะพาน้องมาเล่นด้วยนะครับ โอ้ แบบนี้อาจจะแหลกหน่อยๆ มีข้อผิดพลาดเยอะ เนี่ยดาบพวกนี้จะใช้เงินแบบแบงค์ธนบัตรหมดเลย แต่ พอมันไป ดาบเทพมันเนี่ย มันจะ ใช้เงินแบบเหรียญบ้างเนี่ย ซึ่งผม ทำถึงดาบนี้ได้ แต่ พอที่เหลือเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้า ถึง ดาบตรง นี้เนี่ย มันจะให้เงินมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ มีเสียงรบกวนไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมก็ชอบเล่นเกมแนว Simulator มากเลยนะครับ ส่วน แนวอื่นๆ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ อันนี้ผมก็เก็บตังค์ได้โคตรเยอะนะครับ ไม่ได้ใช้ Robux เลยนะ จริงๆ ไม่ได้ใช้ Robux เลย ผมก็เก็บตังค์ เอ เอฟ เค มาหลายครั้งแล้วเนี่ย อืม นี่ อ่ะฮะ อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย อุ๊ย ฆ่า ฆ่าคนอื่นไปด้วย โทษทีนะ เพราะว่าเราเนี่ยมันเทพอยู่แล้ว อยู่แล้วอ่ะ อยู่แล้วอ่ะ อยู่แล้ว อยู่แล้ว โอ้ ตีไม่โดนสักครั้ง เฮ้ย ไอ้หมอนี่ เอ เอฟ เค เหรอวะ เอ เอฟ เค เหรอ โอ้ มันหนีไม่ได้ อ่า มันก็เป็นอีกโง่นึง แต่โง่นี้ตีเบาหน่อยนะครับ โง่นี้ก็จะเป็นโง่ ของ พวก เอิร์ธ เอิร์ธนินจา เอ้ย ไม่ใช่วูดนินจาต่างหากนะ วูดนินจานะครับ อืม อืม โอ้ย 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 ตีไงจังเลย ปึ๊บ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 อ่า แย่งคนอื่นมาได้ด้วย ฮู้ อันนี้มันเก่งใช้ได้เลยเนี่ย นี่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  เอาจังเร็วสามสองแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วเนี่ย เอ้ย เกิด เกิดมาอีกแล้ว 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 เฮ้ย ขีดเดียวก็จะ น่าจะเลเวลสามสองได้แล้วนะเนี่ย เออ เลเวลสามสองแล้ว อืม ฮึบฮึบ เราก็จะมาขายนิจิสุเหมือนกันนะครับ ก็จะมีขายให้เลือก เฮ้ย แบบแรนี่ก็ ราคาแพงเหมือนกันนะ เอา อันคอมมอนดีกว่า อ๋อ เป็นแพงเหมือนกันนะเนี่ย เอามีสัตว์เลี้ยงสองตัวแล้ว มันอาจจะตีเร็วกว่าหรือว่า ตีแรงกว่าวะเนี่ย ให้ตีแรงกว่า ผมกับเอเต้ก็ตีไม่เข้าสักทีนะเนี่ย ว่าเราไงกันวะเนี่ย นี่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  พวกนินจาเนี่ยผมก็ถนัดอยู่แล้ว เล่น พวกแบบนินจาผมก็เล่นไปก่อนเลย แบบแซงน้องได้เลย นี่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  นี่ เราสามสอง มีสัตว์เลี้ยงสองตัวนะครับ โอ้ คนนั้นยัง ไอ้นี่เยอะมากเลยสัตว์เลี้ยง เอาครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Ninja Master ให้ทุกคนดูนะครับ สำหรับใครอย่างนั้นก็พิมพ์คำนี้นะครับ Ninja Master สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม